ใส่ถุงยางกลับด้านมีโอกาสท้องไหมครับ คิว แอนด์ เอ by เพนัจจี้ค่ะ มีน้องถามเข้ามาว่าพี่ครับ ผมมีอะไรกับแฟนแล้วใส่ถุงยางกลับด้าน พอรู้ตัวผมก็กลับมาใส่ด้านที่ถูก แต่ตอนนั้นยังไม่ได้มีอะไรกันนะครับ แฟนผมจะท้องไหมครับ ตอนนี้เครียดทั้งแฟนแล้วก็ผมด้วย ช่วยผมด้วยครับ คุณขา ถ้าคุณถามดิฉันนะคะ คำตอบที่ได้คือมีโอกาสท้องทั้งสิ้น เพราะอะไร เพราะไม่มีวิธีการคุมกำเนิดไหนร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเนาะ ตัวเลขบอกว่าถ้าผู้หญิงนะคะที่มีความสัมพันธ์กับผู้ชายที่ใส่ถุงยางอนามัยอย่างถูกต้องที่เรียกว่า perfect use นะ หนึ่งร้อย คนนะคะ จะมีโอกาสท้อง สองคน หนึ่งร้อย คนของผู้หญิงนะคะ ที่มีความสัมพันธ์กับผู้ชายที่ใส่ถุงยางอนามัยไม่ถูกต้องมีโอกาสท้องถึง สิบแปด คนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเลือกขนาดผิดนะคะ ถุงยางแตกขาดรั่วหลุด ใส่ถุงยางกลับด้านเนาะ หรือว่าใช้ถุงยางอนามัยที่ไม่มีคุณภาพใส่ถุงยางสองชั้น จากคำถามเรื่องการใส่ถุงยางอนามัยกลับด้านนะคะ มันแยกได้หลายกรณีขอตอบเป็นกรณีแรกก่อนนะ ถ้าสมมุติว่าคุณรู้ตัวแล้วเนาะว่าใส่กลับด้าน คุณก็ทิ้งอันนั้นไปเลยค่ะ แล้วก็เอาอีกชิ้นหนึ่งที่มันอยู่ในกล่องเนาะมาใส่ใหม่ อันเนี้ยมีโอกาสท้องน้อยสุด เพราะยังไงค่ะ หนึ่งกล่องมันมีมากกว่าหนึ่งชิ้นอยู่แล้ว แต่จากที่น้องถามเนี่ย พี่นัจจี้คิดเอาเองนะคะว่าพอน้องรู้ตัวว่าเฮ้ยใส่กลับด้านแล้วเนาะ น้องก็คงถอดอะแล้วก็เอาอีอันเก่าเนี่ยมาพลิกอีกด้านหนึ่งนะ อันนี้คืออยากให้ดูแบบนี้ค่ะ ถุงยางอนามัยเนาะพอคุณแกะออกมาจากซองอะค่ะ มันมันจะแบบให้รูดลงมาง่ายอยู่แล้วเนาะ ซึ่งตัวด้านนอกอะค่ะ มันจะมีเป็นเหมือนสารหล่อลื่นอยู่แล้วเนาะทำให้เวลาที่คุณแบบใส่เข้าไปอะค่ะ มันจะได้ใส่ง่าย ส่วนด้านในอะมันจะมีเหมือนเป็นสารหล่อลื่นน้อยกว่า เพื่อให้มันฟิตกับอวัยวะเนาะ ฉะนั้นถ้าเกิดคุณใส่กลับด้านอะไอสารหล่อลื่นเนี่ยค่ะ มันก็จะแบบมาโดนอวัยวะของคุณไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันด้อยประสิทธิภาพกว่าถุงยางปกติที่ใส่ถูกต้องอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ แล้วมันก็มีโอกาสสูงที่มันจะแบบเลื่อนหลุดหรือขัดสีอะไรขณะที่ทำกิจกรรมอยู่แล้วนะ แต่ถึงขนาดว่าเฮ้ยมันผิดขนาดนี้แล้วมันจะทำให้ท้องไหมก็ไม่จนถึงขนาดนั้นเพียงแต่ว่ามันเพิ่มโอกาสมากกว่าการใช้ถุงยางอนามัยแบบถูกต้องอยู่แล้วนะคะ จริงๆดูง่ายมากเลยนะ พอคุณแกะออกมาค่ะ มันถูกออกแบบมาว่าให้วงแหวนน่ะ มันอยู่ด้านนอกอยู่แล้วนะ แบบเนี้ย เวลาให้เพื่อมันคุณจะได้สวมแล้วคุณก็ฟืดลงมาได้นะ แต่ถามว่าถ้าเกิดคุณใส่อีกด้านนึงมันมันรูดได้อะแต่มันจะแบบขัดขัดนิดนึงอะจริงๆมันก็ดูได้ตั้งแต่ตอนแกะแล้วนะ อีกจุดหนึ่งที่หลายคนพลาดนะคะ ก็คือว่าถ้าคุณจะใช้ถุงยางอนามัยในการป้องกันการท้องเนี่ย คุณต้องใส่ถุงยางตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณสดไปก่อน แล้วคุณมาใส่ถุงทีหลังนะ เพราะว่าในน้ำหล่อลื่นของคุณผู้ชายค่ะ มีสเปิร์มปนออกมาได้นะคะ แล้วการทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งท้องใช้สเปิร์มเพียงแค่ตัวเดียวเจาะไข่ก็พอนะคะ ในคำถามน้องใช้ใช้คำว่ายังไม่มีอะไรกันนะครับ ก็หวังว่ามันยังไม่มีอะไรกันเลยตั้งแต่ต้น มันก็จะทำให้โอกาสที่จะท้องเนี่ยน้อยลงไปอีก ส่วนที่ประจำเดือนของน้องผู้หญิงยังไม่มานะคะ มันก็ได้หลายอย่าง เช่นเดิมเนี่ยก่อนหน้านี้น้องผู้หญิงเป็นคนที่ประจำเดือนมาไม่ปกติอยู่แล้วหรือเปล่า มาช้ามาเลทอยู่แล้วหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นคนที่ประจำเดือนมาแบบเป๊ะอยู่ แต่ทำไมตอนนี้มันยังไม่มา มันอาจจะเกิดจากสาเหตุหลักเลยค่ะ ก็คือความเครียด เพราะน้องบอกว่าผมกับแฟนเครียดมาก ยิ่งเครียดนะคะ ประจำเดือนของน้องผู้หญิงก็จะมาช้า แล้วก็จะเลทไปได้เรื่อยๆนะคะ ทำยังไงกับการแก้ปัญหานี้ค่ะ ก็ถ้าถึงวันที่ประจำเดือนควรจะมาแล้ว ประจำเดือนยังไม่มานะคะ ก็ตรวจการตั้งครรภ์ค่ะ ตรวจซ้ำทุกเจ็ดวันนะคะ จนกว่าประจำเดือนจะมา พี่นัจจี้พูดเสมอนะคะ ถ้าท้องตรวจยังไงมันก็ท้องค่ะ ถ้าไม่ท้องตรวจยังไงมันก็ไม่ท้องค่ะ รอประจำเดือนค่ะสักเจ็ดวันแล้วก็ตรวจนะคะ แล้วก็ตรวจซ้ำทุกเจ็ดวันค่ะ ถ้าผ่านไปแล้วหนึ่งเดือนนะ ประจำเดือนยังไม่มา โอกาสที่จะท้องคือน้อยมากๆค่ะ แต่ถ้ายังไม่สบายใจก็ไปตรวจซ้ำที่คลินิกหรือโรงพยาบาลที่เขารับตรวจการตั้งครรภ์นะคะ เพื่อความสบายใจ คำแนะนำเพิ่มเติมที่จะไม่ให้เกิดปัญหานี้ขึ้นในอนาคตนะคะ ข้อแรกค่ะ ถ้ารู้ตัวว่าใส่กลับด้านนะคะ ทิ้งอันนั้นไปเลยค่ะ ใส่อันใหม่ ข้อสองคือ น้องผู้หญิงนะคะ ควรหาวิธีการคุมกำเนิดของตัวเองนะคะ ที่ไม่ใช่ยาคุมฉุกเฉินนะ ไม่ว่าจะเป็นการกินยาคุมแบบรายเดือนนะคะ หรือว่าการฝังยาคุมกำเนิด ใช้แผ่นแปะคุมกำเนิด หรือฉีดยาคุมนะคะ เพื่อให้เกิดการป้องกันแบบ double action นะคะ คือน้องผู้ชายนะ ใส่ถุงยางอนามัย ป้องกันการท้องและป้องกันโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ น้องผู้หญิงเลือกวิธีการคุมกำเนิดที่เหมาะสมกับตัวเองนะคะ ถ้าคุณเป็นวัยรุ่นเนาะ แนะนำว่าไม่ควรใช้วิธีการคุมกำเนิดเพียงแค่วิธีเดียวค่ะ กันพลาด